สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะบอกว่าตัวเองเป็นใครนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมได้มีเวลาว่างนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บนะครับ ผมมีโอกาสได้อ่านเป็นชุดซีรีส์นี้นะครับ นี่ก็คือเป็นซีรีส์คฤหาสน์นะครับ อาจจะเรียงไม่สวยนะ แต่ว่าผมได้อ่านจบแล้วนะครับ ในช่วงเวลาปิดเทอมนะ ก็เลยอยากมาถ่ายทอดความรู้สึกนะครับ ให้แก่ทุกคนนะครับ เอ่อเป็นการโดยการจัดอันดับตามความชอบของผมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าความชอบของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ อาจจะมาแชร์ประสบการณ์หรือพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมอื่นๆ ในความคิดเห็นด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลยครับ
คราวเนี้ย เรามาดูที่ Tierlist ของเรานะครับ tier ของผมเนี่ยผมได้ให้มากที่สุดเป็น masterpiece นะครับ มีแค่หนึ่งเดียวเลยในใจผมนะครับ S A B C ไม่มีนะครับ เพราะว่าผมชอบดูเรื่องเลย คราวนี้นะครับผมก็จะขอลำดับการเล่าเรื่องของผม ไม่ใช่ดิ การเล่าเรื่องของไทม์ไลน์เนี่ยจะเป็นดังนี้นะครับ ขอบคุณเพจ Just Read นะครับสำหรับอินโฟกราฟิกดีๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็อ่านเรียงตามไทม์ไลน์เลยนะ โอเค เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับฆาตกรรมใน บ้านสิบเหลี่ยมเนาะ นี่นะครับ ผมมีหนังสือนะครับมันต้องมีอยู่แล้ว เนี่ยเวลาเราไปเจอขายดีเนี่ยอันเนี้ยคือขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับ เราจะเห็นแล้วก็เหมือนเหมือน ได้ยินมาว่า ทำให้แบบวงการนิยายคดีฆาตกรรมในญี่ปุ่นเนี่ยกลับมาบูมนะครับ เพราะว่าเล่มนี้นะ ซึ่งแน่นอนครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เพราะว่าเวลาผมอ่านเนี่ยเรื่องนี้นะผมได้ยินว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะ แต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันครบรสนะครับ ตามแบบฉบับของ เอ่อคดีฆาตกรรมนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นโพยนะครับที่ผมไปสอบ A level มาแล้วผมก็นั่งจดไว้นะครับ เพราะว่าเวลามันเหลือนะ ครับสำหรับเรื่องย่อนะครับ เรื่องย่อก็คือจะเป็นกลุ่มนักศึกษานะครับ ที่ได้เข้าไป มีสิทธิ์ได้เข้าไปในเกาะร้างนะครับ ซึ่งเคยมี เดี๋ยวผมอ่านเลย เคยมีฆาตกรรมแบบว่า มีไฟไหม้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะครับ สรุปมันก็เกิดเหตุใหม่ขึ้นอีกครั้งในเกาะแห่งนี้นะครับ แล้วแบบเราก็จะต้องมา สืบกันว่าใครเป็นคนทำแล้วไอ้คดีก่อนเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ไหมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อดีนะครับที่ผมชอบนะ ที่ผมชอบคือเขาเล่าเรื่อง จากสองฝ่ายครับ คือมันจะมีฝ่ายที่บนเกาะกับฝ่ายที่สืบคดีนอกเกาะนะครับ ซึ่งมันทำให้เราอ่ะมันมีความสนุกนะครับ ที่เราไม่ได้เบื่อในเกาะมากเกินไป มันมีนอกเกาะด้วยนะทำให้เรื่องเนี่ยมันไม่เร็วไม่ช้าแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสร้างตัวละครนะครับ เพราะว่ามันมีความแบบเหมือนเราแบ่งความสำคัญไปให้แต่ละครเนี้ยมันก็มี character ของ แต่ตัวละครนะครับ ก็คือสร้างตัวละครได้ดีมากนะ จนผมเห็นไปทำเป็นมังงะหรือหนังเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานชั้นครูจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดถึงมากที่การฆ่าก็แบบโอ้ซับซ้อนนะครับ อันนี้ไม่รู้พูดได้ไหมนะ ไม่น่า spoil หรอก ผมอะคิดว่า ฆาตกรอะเออมันต้องใช่คนนี้อยู่แล้วแหละ แล้วมันก็ถูกนะ แต่ว่าเหมือนระหว่างเราอ่านอะเหมือนเราถูกจูงแล้วแบบ เฮ้ยมันใช่แบบนี้ไหมว่าจนเฉลยก็แบบ <gasps> โอเค ผมหาข้อเสียไม่ค่อยได้นะข้อเสียเหมือนจะมีการแบบเข้าใจผิดของการเขียนละแล้วมันอาจจะทำให้แบบมีความแปลกๆนะครับแต่ว่าตอนเราอ่านเนี่ยเราก็ การแปลกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าการเขียนทั้งหมดมันแปลกนะหมายถึงว่ามันจะมีแค่ข้อความหนึ่งนั่นแหละที่มันแบบขัดแย้งนะครับกับการเล่าเรื่องนะครับ จริงๆอ่ะเวลาเราอ่านเราไม่เห็นหรอก ผมก็ไม่เห็นนะครับจนแบบไปดูคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหาข้อเสียไม่ได้เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะผมขอให้ tier พูดมาสักขนาดนี้ต้อง masterpiece แล้วแหละแต่ไม่ใช่นะครับยังก่อนนะครับผมให้เป็นแค่ S ก่อนนะครับ <laughs> ด้วยความครบรสความซับซ้อนนะครับแล้วก็การแบ่งแบบดูแล้วมันสนุกมากนะครับ แต่ยังไม่ใช่ masterpiece นะ <laughs> เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน มาครับเรามาที่คดีที่สองนะครับ ฆาตกรรมในกังหันทดน้ำเนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องย่อในความทรงจำผมเองนะก็คือจะเป็นแม่บ้านเอ้ยมีคฤหาสน์กังหันน้ำซึ่งมันจะเป็นกลุ่มที่เราเอาไว้สะสมพวกภาพต่างๆนะครับ แล้วคฤหาสน์เนี่ยจะเปิดให้คนเข้าไปดูแบบแค่แขก special เลยนะปีละหนึ่งครั้งแล้วแบบปีก่อนอ่ะอันนี้จะเล่าเรื่องระหว่างปีนี้กับอดีตนะครับเมื่อปีที่แล้ว ก็จะเป็นมีแม่บ้านนะครับได้ตกเฉลียงหอคอยแล้วก็มีคนคนหนึ่งได้หายไปอย่างลึกลับนะครับ คราวนี้พอมาปีต่อมาเนี่ยก็เกิดเหตุขึ้นอีกครั้งนะครับเราก็ต้องมาสืบกันว่า ปีก่อนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วปีนี้มัน เกิดอะไรขึ้นนะทริคการฆ่าหนึ่งที่แบบเออมันเป็น จะว่ายังไงอะ <laughs> ไม่สปอยแล้วกันแต่ว่าก็ถือว่าดีครับจะมีการว่าพูดถึงภาพภาพหนึ่งนะเขาเรียกว่าอะไรนะหมู่เงามายาอะไรสักอย่างอะของอิเซ เออผมก็ชอบนะครับ ชอบตัวที่มีการหักมุมนะครับแล้วก็ตอนจบเนี่ยผมคิดว่ามัน อ่ะ ตอนจบอะมันอธิบายแล้วมันสรุปได้ลงตัวมากๆนะครับ ทำให้เราแบบเออคิดตามนะครับ ทริคเนี่ยมันเหมือนเราจะคิดออกมันเหมือนเส้นผมบังภูเขาอะแต่แบบเรามองไม่ออกเออ แต่ว่ามันก็สนุกนะครับ ข้อเสียเนี่ยจะมีนะครับข้อเสียคือมันอาจจะดำเนินเรื่องช้าๆแล้วมันแบบอาจจะทำให้สับสนนะครับในการอ่านช่วงแรกๆนะครับแบบมันจะปูปูเรื่องมาแบบเหมือนแบบปูพรมสิบเมตรอะไรเงี้ยครับ เลยอาจจะมีความอืดๆบ้างนะครับในช่วงแรกนะแต่ว่าพอช่วงสรุปเนี่ยผมคิดว่ามันทำได้ลงตัวนะครับแล้วก็สมบูรณ์ในตัวของมันเองนะครับ อ่าตัวเนี้ยผมก็จะให้เป็น A ก่อนเนาะเนื่องจากอาจจะอ่านแล้วมันยังเน้นน้อยๆอยู่นะครับ เขาเรียกอะไรเหนื่อยๆเหนื่อยๆมีไหมมันน้อยๆนะครับอ่า ต่อมานะครับเรามาเล่มที่สามนะครับเมื่อกี้เมมเต็มนะ <laughs> เมมกล้องเต็มอ่าเล่มที่สามนะครับเป็นเล่มที่แบบถูกทุกคนพูดถึงอย่างเยอะมากนะครับแล้วแบบเป็นหลายๆคนเนี่ยให้เป็นดีมากนะครับแล้วสำหรับผมก็คือดีเหมือนกันนะครับก็คือเล่มนี้นะครับคดีฆาตกรรมในเขาวงกตเนาะเล่มเนี้ยมันให้นิยามนะก็คือหักมุมนะครับผมเห็นบางเพจให้เป็นหักมุมแบบที่สุดเลยนะแล้วแบบอะไรมันจะหักมุมขนาดนั้นนะครับหักมุมหนึ่งไม่พอหักมุมสองสองไม่พอหักมุมสามแล้วแบบไอ้สามเนี่ยคือ เราเข้าใจผิดมาตลอดอะแบบ ไอ้สองก็เข้าใจผิดมาตลอดนะแต่ไอ้สามเนี่ย เหมือนแบบโดนตบหน้าเหมือนคนแต่งมาตบหน้าเรานะครับคือเรื่องเนี้ยเออ ซับซ้อนเออมันมีคดีเนี่ยมีความซับซ้อนมากแล้วก็การดำเนินเรื่องเนี่ยชวนงงอยู่นะแต่อาจจะเป็นที่ผมอ่านอ่านไม่รู้เรื่องเองแต่ว่ามันซับซ้อนแต่ว่าพออ่านอ่านติดเนี่ยมันก็สนุกมากๆนะครับเนื้อเรื่องย่อก็จะเป็นนักเขียนสี่คนนะครับที่ได้เข้าไปในคฤหาสน์เขาวงกตเนาะแล้วก็เหมือนมีเกม แล้วแบบก็มีฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับผมผมพูดง่ายๆเลยแต่เอาแค่ว่ามันสนุกมากครับเรื่องนี้แบบอ่านแล้วมันสนุกมากทริคการฆ่าอะไรเนี่ยก็ซับซ้อนนะครับหักมุมแล้วหักมุมอีกนะครับ สิ่งที่เราคิดว่าใช่ตลอดนะครับมันไม่ใช่นะครับ <laughs> สิ่งที่ไม่ชอบนะครับเอ่อผมคิดว่าการลงตัวละครเนี่ยอาจจะน้อยเกินนะครับแล้วก็ เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะซับซ้อนทั้งชื่อของเรื่องแล้วก็ผังเนี่ยอาจจะมีการซับซ้อนอาจจะย่อยยากนะครับแต่ว่าถ้าเราย่อยได้แล้วเนี่ยคือแบบสมบูรณ์มากนะครับ อ่ะแต่ว่าสำหรับผมนะผมก็ ขอให้เป็น tier S ละกันนะครับแต่ผมอาจจะยังไม่ให้เท่าบ้านสิบเหลี่ยมนะผมรู้สึกว่าบ้านสิบเหลี่ยมมันครบกว่าแต่ว่าถ้าสนุกแล้วแบบมันแบบว้าวเนี่ยผมให้ตัวเนี้ยนะแต่อาจจะยังน้อยกว่าบ้านสิบเหลี่ยมอยู่นะครับโอเค ผมอาจจะให้ไม่เหมือนใครหลายๆคนนะอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับแต่เรามาที่เล่มนี้แหละไอ้เล่มนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าผมอะคิดไม่เหมือนคนอื่นนะ อ่ะสำหรับเล่มที่สี่นะครับหรือว่าคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์หุ่นนะครับ เล่มนี้นะ คือ เอาเรื่องย่อก่อนละกันมันก็คือมีคนหนึ่งอ่ะที่เขาได้รับมรดกต่อจากพ่อเนาะเป็นคฤหาสน์แล้วก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะครับ เล่มเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่เล่มที่มีการฆาตกรรมจ๋านะครับมันอาจจะไม่ใช่ feel ฆาตกรรมขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นความลึกลับนะครับ อ่าสิ่งที่ผมชอบนะก็คือมันมีความใช้จิตวิทยานะครับแล้วแบบ เวลาผมอ่านนะผมหยิบแล้วแบบตอนนั้นผมอ่านในครึ่งเล่มแหละแล้วผมอ่ะอ่านรวดเดียวเลยนะครึ่งเล่มอ่ะจบเลย แบบผมคิดยังไงผมก็คิดไม่ออกอ่ะมันมึน เออผมไปดูหลายๆคนมานะครับบางคนอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่ามันอาจจะแบบไม่ได้มีการฆาตกรรมที่จ๋านะแต่สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเราก็อาจจะคาดหวังอะไรอย่างอื่นที่อาจจะไม่ใช่แค่การฆ่าแบบ โหดๆอะไรอย่างเงี้ยทริคโหดๆอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็พยายามคิดทริคแล้วนะ แต่แบบมันคิดยังไงก็คิดไม่ออกจริงๆนะครับพอมันเฉลยเนี่ยมันเหมือนแบบเห็นบ้านผมไหมมันเหมือนอุกกาบาตตกบ้านผมอะคือมันปู้แบบเฮ้ย ผมโดนผมโดนหลอกทั้งเล่มเลยเล่มเนี้ยเล่มอื่นผมยังแบบพอเข้าใจนะพอแบบเออมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่เล่มเนี้ยผมตึบ จนไปถึงเฉลยเนี่ยคือตุบ <laughs> นะครับอ่ะ ข้อเสียก็นั่นแหละครับเหมือนที่ผมพูดไปเนาะ ก็เล่มนี้นะผมก็จะให้เป็น tier S เหมือนกันนะครับ ผมชอบกว่า ผมชอบกว่าไอ เขาวงกตนะมันอาจจะเป็นที่ผมแบบ อ่านเขาวงกตแล้วแบบอาจจะไม่เข้าใจช่วงแรกๆมาเข้าใจช่วงหลังๆมันเลยอาจจะแบบไม่ค่อยว้าวนะอันนี้ก็ขอโทษทุกคนนะครับที่อาจจะไม่ได้จับตามใครนะอันนี้จับตามผมเองนี่แหละแต่ผมผมชอบมากนะเล่มเนี้ยเออ ครับ ต่อมานะครับ นี่ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันอยู่ในซีลนะครับ คือ คือผมอ่านอีบุ๊กมาเว้ย แล้วแบบ มันต้องมีจริงๆเล่มเนี้ย เล่มเนี้ยนะครับ เอ่อ ผมได้ยินมาว่าคนเนี่ยจะแบ่งเป็นสองฝ่ายนะ คนที่ชอบคฤหาสน์แมวดำเนี่ย จะไม่ชอบตัว เอ่อ บ้านสิบเหลี่ยมนะ แต่สำหรับผมนะ คือผมชอบทั้งสองเล่มเลย อ่ะ คฤหาสน์แมวดำเนาะ เอ่อ เรื่องย่อก็คือลุงที่ความจำเสื่อมนะครับ แล้วได้ไปพัวพันกับคดี แล้วก็ได้จดไว้ในโน้ตนะครับ แล้วคราวเนี้ย เราก็ค่อยๆแกะกันไปนะครับ แบบค่อยๆดูไดอารี่ ค่อยๆซับเรื่องราว ค่อยๆฟื้นความทรงจำแกะไปเรื่อยๆนะครับ อืม การเล่าเรื่องเนี่ยก็จะเล่าเรื่องเป็นอดีตควบคู่กับปัจจุบันนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มเรื่องวัดใจกันแล้วนะครับ สำหรับผมนะ ผมจะพูดข้อดีที่ผมชอบก่อนนะครับ ข้อดีคือด้วยความที่มันเป็นซีรีส์คฤหาสน์ใช่ไหม มันจะมีพวกผังแล้วก็การออกแบบนะครับ ที่แตกต่างกันไปในแต่ละคฤหาสน์นะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าผมชอบการออกแบบของคฤหาสน์นี้ที่สุด ผมอะแบบ ไม่คิดจริงๆว่ามันจะออกแบบได้แบบเนี้ย คือแบบตอนรู้อะคือแบบมันอึ้งแล้วมันแบบรู้สึกโห มันขนาดนี้เลยเหรอ มันอาจจะดูแบบ Amazing มากนะ แต่ว่า ผมชอบการออกแบบมาก มากกว่าการฆาตกรรมใน <laughs> อาจจะชอบมากกว่าการฆาตกรรมในหลายๆเล่มเลย ดังนั้นเอาผมให้ไปก่อนเลย ผมบอกทุกคนก่อนเลยครับว่าผมจะให้เรื่องนี้เป็น Masterpiece นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมชอบเรื่องนี้มาก ผมรู้สึกว่าผมแบบอ่านแล้วแบบสนุกนะครับ อึ้งนะครับ การดำเนินเรื่องเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันสนุกนะ มันไม่เร็วไม่ช้าแล้วมันแบบ มันมีการเล่าผ่านไดอารี่อะแล้วแบบมันมันเพลินนะครับ เหมือนเราดูอาจจะดูการ์ตูนหรือดูอะไรสักอย่างอะ เออ เรื่องนี้คือสุดยอดนะครับ ข้อเสียเนาะอาจจะการฆาตกรรมหรือ แรงจูงใจอะไรเงี้ย มันอาจจะ ไม่ใช่แนวฆาตกรรมที่ซับซ้อนนะ แต่มันก็ยังมีการฆาตกรรมที่ทำให้เราชวนคิดนะครับ แต่ที่ผมประทับใจเลยคือการออกแบบนะ ผมรู้สึกว่าไอการฆาตกรรมเนี่ยมันอาจจะมีหลายชุดนะครับ เราอาจจะไปดูเชอร์ล็อกโฮมก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์คฤหาสน์มากๆนะครับ ผมก็เลยให้เรื่องนี้เป็น masterpiece ในใจผมนะครับ ถ้าไม่เหมือนใครผมก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> แต่ผมชอบมากๆ โอเคครับ เรามาที่เล่มสุดท้ายนะครับ แล้วก็เป็นเล่มสุดท้ายที่ผมอ่านด้วยนะครับ ก็คือนี่นะครับ เอามาต่อกันจะเป็นว่าอย่างนี้ คดีฆาตกรรมในชุดคฤหาสน์มหัศจรรย์นะครับ เดี๋ยวขอเปิดโพยก่อน จะเป็นนักเขียนนะครับ ที่ได้ไปงานลึกลับหนึ่งแทนนักเขียนรุ่นน้องนะครับ แล้วก็ได้ไปพัวพันกับคดี แล้วต้องมีการสวมหน้ากากตลอด การสืบคดีนะครับ มันใช่ spoil ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้า spoil ก็ขออภัยด้วยนะครับ ข้อดีนะครับ ผมชอบตรงที่ว่าหนังสือเนี่ยมันหนามากนะ อาจจะยังไม่หนาเท่าคฤหาสน์แห่งความมืดที่กำลังจะมานะครับ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ที่ได้อ่านมาเนี่ย มันอ่านแล้วมันจุใจมากนะครับ ทำให้เราได้เข้าใจรายละเอียดแล้วก็ได้ศึกษาแบบอย่างครบถ้วนเลยนะครับ มีผมไอ้สิ่งที่ผมชอบมากๆในเล่มนี้นะครับ คือชวนคิดอ่ะ มันทำให้เราแบบ เออ มันคิดแบบนี้ได้นะ มันคิดแบบนี้ได้ แล้วคิดว่าแบบนี้มันมันใช่ไหม เออ เหมือนผมอ่านเล่มนี้แล้วเหมือนเราแบบได้ฝึก skill การสันนิษฐานนะครับ อ่า ผมชอบเรื่องนี้มากนะครับ มันคิดได้หลายแง่มุมมากนะครับ ต่อไปก็คือมีความลึกลับนะครับของตัวหน้ากากนะครับ trick ก็ผมก็คิดว่าโอเคนะ ที่บอกว่าโอเคคือ เนี่ยคือผมอ่าน คือผมมันเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมอ่านไงมันอาจจะ trick เนี่ยผมอาจจะแบบพอจับทางได้นะครับ แต่ว่าก็ จริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับ <laughs> หมายถึงผมอะไม่ได้จับทางได้ขนาดนั้นนะครับ ข้อเสียนะครับสำหรับผมคือแรงจูงใจในการฆาตกรรมเนี่ยมันอาจจะยัง ยังไม่ใช่นะครับ คือมันก็เป็นไปได้นะครับ มันมันไม่ได้น่าเกลียดหรืออะไรเลย แต่ว่าสำหรับผมอะ คือมันเหมือนเราแบบ ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ตรงผมขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตอนจบเนี่ยผมรู้สึกว่าการสรุปเนี่ยอาจจะยังอ่อมอ่อมนิดนึง ไม่ได้พีคขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบคือมันเป็นการสืบสวนจริงๆอ่ะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆสิบเหลี่ยมเลย แต่ว่ามันเหมือนเรายืดให้เราได้อ่านเยอะนะครับ แต่ถามว่าครบรสไหมก็อาจจะยังไม่ครบรสเท่าสิบเหลี่ยมนะครับ สำหรับผมนะ ผมจะขอให้ เป็นเนี่ยคาบเกี่ยวกันระหว่าง A กับ S นะครับ ซึ่งผมก็ขอให้ S ละกัน อืม สรุปมีแค่กังหันทดน้ำนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับนะครับ ผมก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าการจัดอันดับเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกไม่มีผิดนะครับ ก็คือแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยใครอยากแลกเปลี่ยนอะไรก็แลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์นะครับ ผมยินดีรับฟังแล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมคดีฆาตกรรมหรือเรื่องอื่นๆนะครับ เช่นเชอร์ล็อกโฮมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะพูดคุยกันด้านใต้หรือมีหนังสือแนะนำก็สามารถแนะนำได้ที่ด้านใต้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้เริ่มอ่านและให้แนะนำจริงๆนะครับ ก็จะเป็นเล่มนี้นะครับสำหรับคนที่เริ่มอ่านนะครับ แล้วแบบ เอ่อตามมาก็อาจจะค่อยๆเก็บไล่ไปนะครับ ไล่ไปแบบนี้นะแต่หนังสือโปรดของผมก็คือที่หนึ่งในใจก็คือเป็นแมวดำนะครับ <laughs> ครับก็ วันนี้ก็ขอจบการจัดอันดับไปเพียงเท่านี้นะ อันนี้ก็เป็นโพยนะครับ ตอนผมสอบ A level ผมก็นั่งจดๆโพยมานี่แหละ <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ถ้าชอบก็อาจจะได้มีคอนเทนต์อะไรแบบนี้อีกนะครับ ก็เป็นช่วงว่างนะครับ ตอนผมพอดีติดรอบพอร์ตแล้วก็เลยแบบได้มีเวลาว่างในการอ่าน